เออนี่ละพ่อแม่เอ้ยและการที่ทั้งหมดนี้อยากให้แต่ปีเดือนไหลเดือน เดือนละปีหมุนวนเวียน หมุนเวียน ปีเดือนแรงสอง คอยได้ตัวเท่า จะลาการว่ายามแกง จังศิลาเวียบ้านแวะเข้าวัดมา แนวบ่เล่งไปนา อาเนียจังเฮือตั้งบ่เทียง พ่อแม่เอ้ยวัดว่าก็บ่เตียงผ่านเรื่องนั้นแล้วก็บ่เห็น พุทธองค์มันจังเน้นแล้วเน้น เพื่อเราเป็นห่วง เจ้าประชา ข้าเสดอตัณหาฝ่ายตามกุ้มกว่าแนวลืมตัวว่าตัวโก มีแต่โซ่ ตัวเล่นละเว้นกรรมสีดำอ่อยาขอดหลายแต่แบ่ง แพงไม่ ว่าแต่ละ แม่นบ่แม่ สมัยนี้สมัยใหม่สมัยมาพงเขาเสาออกดอกผู้สาวออกนอกบ้านม่านทองกองน้ำตา สมัย ผู้เฒ่ามีลูก เออสมัยยาก ยากน้ำลูกน้ำหลานตื่นมือเสาก็สิหนึ่งเขาหุงต้มเออก็สิเดียวเดียอนุรักษ์ หนึ่งเขาแล้วหาแนวกินให้พ่อแล้วขอเงินไปโรงเรียนก็ยากพร้อมแถมเนี่ยไปส่งพร้อมอีกต่างหาก ไปฮับพร้อมเลยยากซะเด้บัดนี้แม่ผู้เฒ่าก็ว่าได้ไปวัดได้บัดนี้ลูกก็หาเงินอยู่กรุงเทพพุ่นผู้มันออกอะออกแล้วมันก็ทิ่มให้จะได้บัดนี้ เออก็เลยยากว่าได้ไปวัดไปว่าว่าได้ไปใส่บาตรให้ย่าคู่ย่าซ่าได้ไปเฮ็ดจังไดจังสิได้บุญแม่บัดนี้ ท่านเด้อแม่เด้อแม่ เอามาท่านให้หมอลำเนี่ย ท่านให้หมอลำก็ได้บุญได้แม่ เข้าข้างเจ้าของก้นแล้วเนาะ ให้ท่านแม่ให้ท่านในคนบ่มีคนทุกข์คนยากนี่ล่ะเออได้บุญหลายเพิ่นว่านี่ทรงหลาย ดับไฟบ่ โอ้ยเอาดับกะดับตัวท่านนี่จบได้ล่ะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะมันดับไฟ